แช่ทิ้งไว้ประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมงนะคะ เท่าที่ดูเนี่ย มันก็ ไม่ออกนะ
เสื้อที่เขาซื้อมานะคะ ที่เป็นร้านเขาขายมัดย้อมนะคะ จะเตือนนิดนึงว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยเราต้องถามที่ร้านก่อนนะว่าสีมันตกหรือเปล่านะคะพอดีเพื่อนครูที่โรงเรียนซื้อมาแล้วเอามาซักค่ะ สีมันก็ตกเล็กน้อยตรงนี้นะคะ ตรงสีแดง นี่ มีเหมือนมันซึมนะคะ พอซักแล้วเนี่ยมัน ซึมมาที่สีขาวนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาเราซื้อเสื้อมัดย้อมมาใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันจะตกหรือไม่ตกบางทีเขาอาจจะไม่ได้ล้างแบบเยอะๆนะคะ เราก็จะต้องเอาผ้าเนี่ย เอาเสื้อที่ได้เนี่ยไปแช่ไว้ก่อนนะคะ แช่แล้วก็ถ้ามันตกเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำแล้วก็แช่ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะใสนะคะ แล้วก็ซัก นะ นี่ต้องดูให้ดีก่อน มันจะทำให้สีขาวเนี่ยมันหม่น เห็นไหมคะ ตรงรอยแดงๆเนี่ย มันจะมีความหม่นอยู่ สีขาวมันก็ไม่ขาวนะ
เสื้อมัดย้อมที่มีลายเว้นขาวนะคะ ก็มักจะมีปัญหาเรื่องสีตกใส่แบบนี้ล่ะค่ะ แล้วจะมีวิธีแก้ปัญหาไหม ต้องทำยังไง ไปลองดูค่ะว่าจะทำได้หรือเปล่า
ลองเอาไปแช่ ผงซักฟอกสักหน่อย ก็ ใส่ไฮเตอร์สักนิด ไฮเตอร์สัก หนึ่งส่วนสามนะคะ ไฮเตอร์นิดเดียวเล็กน้อย แช่แบบ นิดเดียวเลย นะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน เนี่ยส่วนที่มันซึม ดูซิว่ามันจะออกไหมนะคะ ตรงแขนนี้ก็เยอะ แช่ลงไป ตรงนี้ก็หม่นๆอยู่นะ แช่ทิ้งไว้ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เท่าที่ดูเนี่ย มันก็ ไม่ออกนะ มันไม่ค่อยออกค่ะ ยังเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวลองอีกวิธีปึ๊บ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ออกใช่ไหม เอาแบบ ตรงจุดกันเลยตรงจุด ให้เตอร์ตรงจุดไปเลยค่ะ ตรงไหนที่สีมันตกก็ หยดลงตรงนั้นเลย ตรงนี้อีกนิดนึง แบบตรงจุดกันเลย สีจะออกไหม แปรงสักนิด เหมือนจะออกอยู่นะ แต่ว่า ยังไงแล้วตรงสีขาวมันก็ยังไม่ขาวอ่ะ ยังไม่ไบรท์เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ออกอยู่นะ ต้องตรงจุดเลยค่ะ ตรงไหนที่สีตกก็ จี้จุดลงไปเลย แช่ไปก่อน แช่ไปล้างไป แช่ไปล้างไป สักสี่ห้าครั้ง ก็ถือว่าออกอยู่นะ ผสมน้ำ คิดว่าถ้าจะทำให้ได้ผลเลยนะคะ ก็คือต้องเอ่อแช่น้ำแบบนี้แล้วก็บิดให้หมาดเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไฮเตอร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องผสมน้ำอ่ะ แล้วก็เทแบบตรงจุดเลยตรงไหนที่มันสีตกนะคะ แบบว่าเฉพาะเจาะจงอ่ะ ตรงไหนสีตกก็ตรงนั้นเลย ออกอยู่นะ อืม ลองไปทำดูแล้วกันนะคะ ลองใช้ไฮเตอร์ดู อืม ล้างไปล้างไปสุดท้าย น้ำยาปรับผ้านุ่มหน่อย เพราะว่ากลิ่นไฮเตอร์มันไม่ค่อยหอม
จากการทดลองโดยใช้ไฮเตอร์นะคะ ผลออกมาก็ได้ประมาณนี้ ถือว่าผ่านนะ ถือว่าได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ ดูผ่านๆนี้ถือว่าผ่านเลยนะ มองไม่เห็นนะคะ แต่ถ้าดูใกล้ๆก็อาจจะมองเห็นร่องรอยของสีตกอยู่บ้างนะคะ ถือว่าผ่านนะ ใช้ได้ค่ะ